สวัสดีครับพี่น้องมาผมมาบอกกับผมน้าโทนอีกคือเก่าครับคลิปนี้นะครับน้าโทนกับพาพี่พาน้องมาตกปลาอยู่ที่หมาย อ่างเก็บน้ำหนองปลาเขยงนะครับพี่น้องซึ่งเป็นอ่างเก็บน้ำที่ ผมน่ะขับรถผ่านบ่อยนะครับแต่ว่าบ่ได้มาตกจักเทื่อนะพี่น้องมื้อนี้ก็จะสิไปตกหม่องใดนะครับแม่นงแม่น้ำกับน้ำท่วมเบิดนะครับพี่น้อง นะครับก็เลยมาตกเล่นๆเบิ่งนะครับนะแต่อยู่นี่มัน ก็สิมีเสียงรถนะครับแล่นผ่านตลอด24ชั่วโมงนะพี่น้องนะครับมันก็ แต่ว่านอนก็นอนบ่ค่อยหลับหรอกครับเดี๋ยวรถก็แล่นผ่านรถแล่นหยังนะครับผม นะครับ จะ อยู่นี่ถือว่าเขี้ยวมากนะครับปลากินข้างยากเหมือนกันนะครับมาถามหน้าเพิ่นตกอยู่กับบ่ได้จักเทื่อนะครับพี่น้อง มาถามเท่าใดก็บ่ได้นะครับแต่ก็มีแต่หน้าเก่าๆนะมาตกอยู่นี่เพิ่นก็เหมือนว่ามาพักผ่อนนะครับประมาณนี้นะพี่น้อง อ่ะผมก็เลยมาลองตกเบิงนะครับก็เดี๋ยวมาลุ้นกันพี่น้องว่าจะมีตัวมีแต้มให้พี่น้องรับชมหรือเปล่าจังไดคลิปนี้ขอโทษขออภัยเสียงรถนำด้วยครับเด้อมัน อยู่ห่างถนนนะพี่น้องนะครับ แต่ปลาก็หลากหลายนะครับ พี่น้องอยู่นี่มีสวายปลานิ่นปลาตะเพียนปลาหลายอย่างนะครับ พี่น้องแต่ว่ามันกินเบ็ดขดขางยากนะครับแต่ ช่วงนี้นะครับ ผมนะ โอเคเดี๋ยวลุ้นกันพี่น้องจะมีตัวมีแต้มหรือเปล่านะครับคลิปนี้ ลุยครับผม รุดพี่น้องกำลังหลับครับผูกเปียนอนนี่คุณ ปลากินยึกยึกยึกอยู่โอ้ รุดซ้ำบ่ทันครับ ครับพี่น้องครับสภาพบรรยากาศใหม่ครับผม นี่ครับ อ่าง มีสองฝั่งนะครับพี่น้อง กว้างใหญ่ไพศาลครับ หมกโต๊ะกระไรครับพี่น้องครับแต่ว่าแล้วแต่เราจะมาเปิดเอาเลยครับผม ตอนนี้ก็ โอ้โห มาแล้วพี่น้องฝน เมื่อเติบ เมื่อเติบครับ มันมีสองฝั่งนะครับต้องผุนกับเป็นอ่างกันครับต้องผุนกับปลาไหลกันนะครับผมแต่ว่า ผู้ใดว่าเหยื่อเด็ดๆนะครับมาลองเบิ่งนะครับผมอยู่นี่ผมบอกเลยว่า สุดยอดของความเขียวนะครับพี่น้องนะครับ อีหลีของจริงนะครับอยู่นี่ น้องปลาขยงนะครับ มันมีนะป่าพี่น้องนะปลาตะเพียนปลากระมังปลาสวายขึ้นนะครับแต่ว่ากินเบ็ดยากนะครับ ยากอีหลีนะครับสุดยอด มื้อนี้ก็มีดึงอยู่ที่หนึ่งนะครับพี่น้องแต่ว่า บ่ได้โตนะครับผม นี่ครับบรรยากาศก็เหมาะสำหรับการมา ผูกเปนอนนะครับพี่น้องครับลมลื่นครับอยู่นี่นะครับผมทั้งเมื่อแต่ตอนนี้ฝนมาครับพี่น้อง เบิ่ง ลมมาฝนตกแค่แล้วบางส่งเหรอมืดตึ๊บครับ ทั่วสารทิศครับผม นี่ครับสภาพบรรยากาศไหมครับพี่น้องครับ เรียบร้อยครับพี่น้อง งุ่นนี่ปุยครับฝนตกครับ ผมจะบอกเด้อ ประสบการณ์จริงที่ผมซื้อมา อย่าไปซื้อมาใส่เด้อห่มแบบนี้พี่น้องนะครับ เวลาผู้ใดซื้อห่มอย่าไปซื้อได้แบบนี้ครับซื้ออย่าซื้อมันมีแบบนี้ครับอย่าซื้อเด้อนี่พี่น้องที่มันปัดได้ตรงนี้ เปียกครับพี่น้องครับนะไม่มีประโยชน์เลยนะครับแมงมุ่นปุยเปียกคือเก่ากระดาษมีห่มพี่น้อง แมงตกลงมาลมพัดสะบัดน้ำเข้าไปพี่น้องเบิ่ง เจ้าอย่าไปหาซื้อเด้อพี่น้องเด้อประสบการณ์ผมแล้วนี่ <laughs> โอ้ เปียกคือเก่าครับพี่น้องครับนะ ซื้อแบบ ที่มันบ่มีอันนี้เลยพี่น้องนี่ ให้มันไหลลงมาเลยอันนี้แม่งลมพัด สะบัดน้ำเข้าไปหาเฮาอีก โอ้เปียกคือเก่ามุนปุยเลยผมสามีห่ม ครับพี่น้องครับคลิปนี้ก็ต้องลาพี่ลาน้องแต่เพียงเท่านี้ครับผมนะตอนนี้ประมาณบ่าย 2เกือบบ่าย 3แล้วครับต้องไปธุระต่อนะครับพี่น้องครับ ก็สำหรับสรุปผลงานมื้อนี้แห้วนะครับพี่น้องบ่ได้โตนะครับผมนะครับแต่ว่ามันกินอยู่2ครั้งนะครับพี่น้องกินอยู่2ครั้งครั้งแรกผมนอนหลับนะครับผูกเป๊ะนอนแล้วเล่นไปเล่นมาหลับนะพี่น้อง ตื่นมาอีกเทื่อนึง สายมันย้อนลงนะครับแล้วก็ปลามัน ดึกดึกดึกอยู่นะครับแต่ว่าผมเรียนสิไปเอาปลาเรียนสิไปวัดนะมันหลุดตอนนั้นนะครับพี่น้องก็เลยบ่ได้โตนะครับแล้วก็ อีกเทื่อนึงนะครับพี่น้องตอนฝนตกนะครับผมก็ บ่ได้ถ่ายนะตอนนั้นผมอยู่ในโฮมนะครับพี่น้องนะครับ ก็หมุนๆมาแล้วก็มาติดสาลายครับพี่น้องครับหลุดได้เห็นโตแล้วนะครับเป็นปลาตะเพียนนะครับพี่น้องบ่เป็นปลานิ่นนะครับปลาตะเพียนใส่กับประมาณ3 ตัวโลครับพี่น้องครับนะครับ ก็หลุดไปนะครับพี่น้อง ตอนนี้ผมก็ เก็บเบ็ดนะพี่น้องกลับบ้านไม้นี้ผู้ใดมีเทคนิคดีๆมีเหยื่อดีๆหรือว่ามีวิชาดีๆก็มาลองเบิ่งนะครับพี่น้องครับไม้ กับ มีหม่องตกได้หลายครับพี่น้องนะครับตกได้ เยอะเลยนะครับพี่น้องครับปลามีเล่นแท้นะพี่น้องนะขึ้นให้เห็นเลยแหละนะครับพวกปลาตะเพียนปลากระมังนะครับดีตามแป๊ดแป๊ดแป๊ดขึ้นให้เห็นเลยนะครับแต่ว่ามันสิกินบ่กินแค่นั้นนะครับพี่น้องนะครับผู้ใดมีไอเดียมาลองเบิ่งนะครับผมแต่ว่าถ้ามากก็เอาศาสตร์เอา เปมานำนะพี่น้องนะ ผมขี่รถมานะ ผมเบิ่งเลยนะ แต่ละหม่องแต่ละหม่องเพิ่นจะมีเปผูกนะ <laughs> แต่ละคนมีเปมีสาด มีเปมีสาดนะพี่น้องนะครับ อยู่หมายนี้นะครับ โอเคพี่น้อง คลิปนี้ก็แห้วนะครับผม ถือว่าบ่ได้โตให้พี่น้องได้รับชมนะครับ แต่ว่าก็คือฮอดพี่ฮอดน้องคือเก่าล่ะ มาเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งนะครับผม นะครับ คลิปนี้ก็ต้องจากลาไปก่อนนะครับผม พี่น้องใหม่ที่เขามารับชมแล้วก็อย่าลืมกดซับสไครบ์นะครับ กดไลค์ครับ น้าโทนฟิชชิ่งเนี่ยครับผม คลิปนี้ต้องจากลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ